อบใช้ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยได้เล่นยึดจุดสัญญาณนะครับปึ๊บ คนขับอีกแล้วทุกคน ขอคนขับใช้สิทธิ์แล้วกันใครสิทธิ์นะ โอ้คนขับของเจ้าอีมุกิครับ ไปต่อฮะปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหคนขับล้วนๆเลยทุกคนและหน้าเดิมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะหน้าเดิมคลิกเลย คนขับสกาย ไปต่อครับ อึบอึบ อึบ คนขับอีกแล้วครับมีคนขับใหม่เข้ามานะขอเป็นคนขับใหม่ครับซ้ายสุด ไม่ได้ครับผมมาอยู่ตรงกลางครับ ได้คนขับของใครสิทธิ์ครับ เอ้ยมันชักยังไงยังไง มีของดีๆโผล่ขึ้นมาสักหน่อยเถอะ คนขับหมดเลยขอเป็นโดรนแล้วกันทุกคน โดรนหนีไหมเนี่ยได้โดรนครับก็ยังดีฮะ นะครับ